สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการจัดทำงบประมาณหลักโดยการประยุกต์ใช้โปรแกรม Excel นะครับ ซึ่งงบประมาณหลักนี้นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ งบประมาณอยู่ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันแรกที่ผมจะนำเสนอคือการเพิ่มแผ่นงานนะครับ หรือการเพิ่มชีต เราไปที่แถบแผ่นงานคลิกขวา เลือกแทรกนะครับ จากนั้นเลือกแผ่นงานใหม่ เมื่อเรากดตกลง เราจะได้แผ่นงานใหม่ขึ้นมา หนึ่ง แผ่นงาน ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ ตามความต้องการของผู้ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sale Production ดี เอ็ม ดี แอล หรือ Overhead นะครับ ฟังก์ชันต่อไปก็คือการจัดรูปแบบตัวอักษรนะครับ เมื่อเราคลิกที่ตัวอักษร จะมีแถบเครื่องมือแสดงขึ้นมานะครับ เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรหรือฟอนต์ เปลี่ยนขนาดนะครับ ทำตัวหนาตัวเอียงหรือเปลี่ยนสีได้ตามความต้องการของผู้ใช้เลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วถ้าเราต้องการแทรกพื้นหลังของแผนงานเราสามารถทำได้โดยการไปที่แถบเครื่องมือเค้าโครงหน้ากระดาษนะครับ จากนั้นเลือกที่พื้นหลังครับ เมื่อเราได้พื้นหลังที่เราต้องการนะครับ คลิกแทรกพื้นหลังดังกล่าวจะมาแสดงบริเวณแผนงานของเรานะครับ เป็นพื้นหลัง แน่นอนครับว่างบประมาณของเราจะต้องมีจำนวนเงินนะครับ ฟังก์ชันต่อไปจะเป็นการใส่สกุลเงินนะครับ โดยไปที่แถบเครื่องมือหน้าแรกนะครับ จากนั้นไปที่เครื่องมือสกุลเงิน โดยพื้นฐานนะครับ เครื่องมือสกุลเงินจะแสดงสกุลเงินบาท และสกุลเงินดอลลาร์นะครับ ซึ่งเราสามารถเพิ่มสกุลเงินอื่นได้โดยใช้รูปแบบบัญชีเพิ่มเติมนะครับ นอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถเพิ่มและลดทศนิยมได้นะครับ ตามความต้องการของผู้ใช้นะครับ ต่อไปจะเป็นการหาผลคูณนะครับ โดยการใช้สูตรครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ จากนั้นคลิกที่เซลล์ต้นทาง ใส่เครื่องหมายดอกจันหรือเครื่องหมายคูณครับ จากนั้นคลิกที่เซลล์ปลายทาง เมื่อกด Enter เราจะได้ผลคูณออกมานะครับต่อมาจะเป็นตารางเงินสดที่คาดว่าจะเก็บได้นะครับ โดยโจทย์กำหนดให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บได้ในงวดปัจจุบัน และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บได้ในงวดถัดไปนะครับ ซึ่งเราจะใช้สูตรการหาผลคูณนะครับ โดยคลิกใส่เครื่องหมายเท่ากับครับ คลิกเซลล์ต้นทาง จากนั้นใส่เครื่องหมายดอกจันหรือคูณ คลิกเซลล์ปลายทาง จากนั้นกด Enter นะครับ เราก็จะได้จำนวนเงินออกมา เช่นเดียวกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในงวดถัดไปครับ ใช้สูตรการคูณ เราก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในงวดถัดไป ฟังก์ชันต่อไปที่จะนำเสนอนะครับ จะเป็นฟังก์ชันของการจัดรูปแบบเซลล์นะครับ โดยการจัดรูปแบบเซลล์นี้นะครับ จะทำได้โดยการเลือกที่เซลล์ที่เราต้องการครับ จากนั้นคลิกขวา เลือกที่การจัดรูปแบบเซลล์นะครับ โดยในตัวอย่างนะครับ เราจะจัดรูปแบบตัวเลขที่มีค่าเป็นลบนะครับ ให้มีสีแดงและมีเครื่องหมายลบนะครับ นอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถเพิ่มหรือลดตำแหน่งของทศนิยม การใช้เครื่องหมายตัวคั่นหลักพันนะครับ เมื่อเรากดตกลง ตัวเลขดังกล่าวก็จะแสดงตามรูปแบบที่เราได้จัดการเอาไว้นะครับ ก็คือเมื่อเป็นตัวเลขติดลบก็จะเป็นสีแดงและมีเครื่องหมายติดลบสำหรับฟังก์ชันต่อไปที่เราจะนำเสนอกันนะครับ ก็จะเป็นการหาผลรวมหรือการหา sum นั่นเองครับ โดยการใช้สูตร ใส่เครื่องหมายเท่ากับครับ ใส่คำว่า sum นะครับ เปิดวงเล็บครับ จากนั้นเลือกเซลล์ต้นทางถึงปลายทางนะครับ ปิดวงเล็บและกด enter ก็จะได้ผลรวม sum หรือผลรวมบวกนะครับ เช่นเดียวกันครับกับการหาผลรวมในแนวนอนนะครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ ใส่สูตร sum เปิดวงเล็บครับ เลือกเซลล์ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นปิดวงเล็บครับ กด enter ก็จะได้เซลล์ที่เราต้องการผลรวมออกมา ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันการอ้างอิงนะครับ ซึ่งการอ้างอิงตัวเลขจากชีตอื่นๆนี้ สามารถทำได้โดยการใส่เครื่องหมายเท่ากับครับ จากนั้นไปยังชีตหรือแผนงานที่เราต้องการอ้างอิงตัวเลขนะครับ เลือกเซลล์ที่มีตัวเลขนั้นครับ เซลล์ดังกล่าวจะแสดงบนช่องฟังก์ชันเมื่อเรากด enter นะครับ ตัวเลขดังกล่าวจะแสดงในชีตที่เราต้องการนะครับ คือชีตปัจจุบัน และก็จะมีข้อมูลแสดงการอ้างอิงเซลล์อยู่ในช่องฟังก์ชันนะครับลำดับต่อไปคือการหาผลหารครับ โดยการใช้สูตร เท่ากับครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ เลือกเซลล์ต้นทาง จากนั้นใส่เครื่องหมาย slash หรือเครื่องหมายหาร เลือกเซลล์ปลายทาง กดเครื่องหมาย enter เราจะได้ผลหารตามที่เราต้องการนะครับเช่นเดียวกันกับการหาผลคูณนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการหาผลคูณอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ซึ่งสูตรที่เราใส่ทั้งหมดจะแสดงในช่องของฟังก์ชันนะครับ ต่อไปเป็นการอ้างอิงไปยังตารางอื่น หรือการเชื่อมโยงหลายมิตินะครับ ซึ่งสามารถทำได้ โดยการคลิกขวานะครับ จากนั้นเลือกที่การเชื่อมโยงหลายมิตินะครับ เลือกตารางที่เราต้องการครับ เมื่อเรากดตกลงนะครับ Excel จะสร้างการเชื่อมโยงไปยังตารางอื่นๆให้กับเรานะครับ เมื่อเราคลิก ก็จะเชื่อมโยงมายังตารางที่เราต้องการครับสำหรับฟังก์ชันต่อไปนะครับ จะเป็นการจัดรูปแบบตารางนะครับผม ซึ่งการจัดรูปแบบตารางนี้นะครับ เราสามารถจัดรูปแบบได้ ไม่ว่าจะเป็นการใส่เฉพาะขอบบนขอบล่างหรือใส่เส้นทั้งตารางนะครับ โดยการไปที่หน้าแรกครับ จากนั้นเลือกเครื่องมือตารางนะครับ อันนี้คือการใส่เส้นทั้งตารางนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เรายังสามารถใส่การคอมเมนต์หรือใส่ข้อคิดเห็นเพื่อเตือนความจำให้กับผู้ใช้นะครับ โดยการคลิกขวา จากนั้นเลือกแทรกความความคิดเห็นหรือแทรกข้อคิดเห็นนะครับ ใส่ข้อความที่เราต้องการที่จะเตือนความจำหรือเป็นการคอมเมนต์ไว้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วคลิกที่เซลล์ว่างครับ เมื่อเรานำเมาส์ไปชี้ที่ข้อความในเซลล์นั้นนะครับ ก็จะแสดงคอมเมนต์ขึ้นมาเพื่อเตือนความจำของเรานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการใส่คอมเมนต์เช่นกันนะครับ ผมขอจบการนำเสนอการจัดทำงบประมาณหลักโดยการประยุกต์ใช้โปรแกรม Excel เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ